เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ได้ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วารสารชัยพัฒนา ประจำเดือนสิงหาคม 2542
บขส.น้อมรับใช้ประชา วัฒนาเก่งกล้านำสมัย หน้าที่แห่งนี้สร้างคนดีให้มีวินัย น้อมจิตหลอมใจ สำนึกในคุณธรรม
โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ตั้งอยู่เลขที่ 133 หมู่ 14 บ้านเบิด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ 183 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้น 487 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 32 คน โดยมีนายประเสริฐสันทองเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนางสาวสิริพรชัยมงคลเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี สื่อสารดีสองภาษา เทียบเคียงมาตรฐานสากล เป็นพลโลกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย อัตลักษณ์ คุณธรรม นำความรู้ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นหลักปรัชญาในการนำพาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ BPS Model ประกอบด้วย B Best Practice การปฏิบัติที่ดีที่สุด โดยการนำหลักของการบริหารมาประยุกต์ใช้ และบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง P Participative Management การบริหารแบบมีส่วนร่วม ใช้เทคนิค 5 ใจ เข้าใจ ใส่ใจ ร่วมใจ ให้ใจ และจริงใจ S Sufficiency ความพอเพียง โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้ใช้กระบวนการ PDCA ซึ่งเป็นวงจรการบริหารที่มีคุณภาพทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนตามหลักคำสอนของพ่อที่ทรงมีพระปณิธานในการสืบสาน รักษาและต่อยอด
การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ด้านที่ 1 บุคลากร ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนัก และเห็นคุณค่าในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงนำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ การบริหารงานในสถานศึกษาแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความมุ่งมั่น สร้างสัมพันธภาพอันดีกับครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน จนเป็นที่ยอมรับ โดยยึดวิธีการแห่งศาสตร์พระราชา คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ครูโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์100%มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และดำเนินชีวิตสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตน สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถถอดบทเรียน 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ 3 ศาสตร์ และ 4 พระบรมราโชบายได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน นักเรียนโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์เป็นนักเรียนแกนนำ 105 คน และนักเรียน100% มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจใน 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ 3 ศาสตร์ และ 4 พระบรมราโชบายได้อย่างถูกต้อง นักเรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติจริงผ่านกระบวนการ Active Learning บูรณาการการเรียนรู้ผ่านทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และครบทุกระดับชั้น นักเรียนสามารถถอดบทเรียนได้ นักเรียนมีวินัย มีความสามัคคี มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นความรู้ที่ยั่งยืน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน100%มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ เห็นคุณค่า ให้การส่งเสริมสนับสนุน ร่วมคิด ร่วมพัฒนา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องปฏิบัติการ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาอาคารสถานที่ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พร้อมให้บริการกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้ดำเนินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 1 ห้องศูนย์การเรียนรู้และ 9 ฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. ห้องศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน น้อมนำพระปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอดสู่การปฏิบัติ ตามหลักทางสายกลาง หลักการทรงงาน ศาสตร์พระราชา เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและการทำงาน เพื่อพัฒนาชีวิตให้มีความพอเพียงอย่างยั่งยืน 9 ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วยแหล่งเรียนรู้เลิศล้ำวิชาการ เป็นฐานการเรียนรู้พัฒนาทักษะวิชาการประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ที่ 1 เจียนจือสื่อภาษาพาเพลินเหวินหัว เรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่ 2 ฝึกทักษะภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ได้เรียนรู้จากสื่อที่หลากหลาย จากเจ้าของภาษาอย่างต่อเนื่องและมีความสุข ฐานการเรียนรู้ที่ 2 สนุกคิดกับคณิตศาสตร์ เรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานคณิตศาสตร์ การฝึกคำนวณด้านคณิตศาสตร์ การคิดเลขเร็ว การคิดเป็นขั้นตอน และการนำเสนอ ฐานการเรียนรู้ที่ 3 การทำข้าวตอก เรียนรู้การทำข้าวตอก กระบวนการผลิต และการแปรรูปเป็นผลผลิตในลักษณะต่างๆ เช่น กระยาสารท งานประดิษฐ์ เป็นต้น ฐานการเรียนรู้ที่ 4 ข้าวคือชีวิต เรียนรู้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และการประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวัน เรียนรู้เรื่องข้าว ซึ่งเป็นอาหารหลักของชาวไทย แหล่งเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียง เป็นฐานการเรียนรู้พัฒนาทักษะชีวิตประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ที่ 5 หนังสือเล่มเล็ก สร้างเด็กอ่านเขียน เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก เพื่อฝึกทักษะการอ่าน ฝึกทักษะการทำงาน การลงมือปฏิบัติจริง การทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ฐานการเรียนรู้ที่ 6 เรียนรู้ท้องถิ่นไทยไปกับบุญข้าวสาก เรียนรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทย วันสำคัญทางศาสนา และภูมิปัญญาท้องถิ่น ฐานการเรียนรู้ที่ 7 การปฐมพยาบาลจิตอาสาร่วมใจ ให้ความรู้พื้นฐานการปฐมพยาบาลที่ถูกต้อง ปลอดภัย ให้แก่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้สนใจทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน แหล่งเรียนรู้เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นฐานการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะอาชีพด้านการเกษตรในท้องถิ่น ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ที่ 8 เกษตรสวนผสม เรียนรู้ผักสวนครัวปลอดสารพิษ เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ การดูแลรักษาและศึกษาสมุนไพรต่างๆ ประโยชน์ของสมุนไพรเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานการเรียนรู้ที่ 9 พารายาใจ เรียนรู้ในการปลูกและดูแลรักษา ฝึกการกรีดยางพารา การจำหน่ายน้ำยางพารา เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์จัดทำบันทึกความเข้าใจกับสถาบันกลุ่มเครือข่าย มีการวางแผนการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ได้มีการประชุมวางแผนกำหนดทิศทาง ร่วมพัฒนาการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา จากการดำเนินกิจกรรมทำให้กลุ่มเครือข่ายเห็นคุณค่า ให้การยอมรับส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานในสถานศึกษาอย่างดียิ่ง โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้ประสานความร่วมมือสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัดหน่วยงานต่างๆซึ่งได้รับการสนับสนุนและการประสานงานเป็นอย่างดีจากผู้นำท้องถิ่นจนทำให้ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจของชุมชนและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน
จากการดำเนินงานน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ส่งผลให้ชุมชน ภาคีเครือข่าย เห็นคุณค่า และให้การยอมรับจนสามารถได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา 1. โรงเรียนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาต้นแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สถานศึกษาพอเพียง ปี 2559 2. โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้มีผลงานระดับดีเด่น สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเภทสถานศึกษา รางวัล MOE Awards กระทรวงศึกษาธิการ 3. โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่องแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิต โอเอซิสแห่งท้องทุ่งกุลาภูมิปัญญาแห่งบรรพชน บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง ในการคัดสรรผลงาน1โรงเรียน1นวัตกรรมระดับภูมิภาค 4. โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. โรงเรียนได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องโรงเรียนในโครงการยกระดับคุณภาพสู่มาตรฐานสากลระดับ OBEC QA 6. โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โดยการคัดสรรผลงาน1โรงเรียน1นวัตกรรมระดับภูมิภาค เรื่องศาสตร์พระราชา หนทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน แห่งศตวรรษที่ 21 โดยใช้กระบวนการ BPS Model สู่สถานศึกษา 7. โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภาคของศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมา ด้านการส่งเสริมสุขภาพในการประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียน 8. โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นต้นแบบระดับอำเภอ โครงการขับเคลื่อนเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายศูนย์นวัตกรรมการป้องกัน และแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน สร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันจังหวัดสุรินทร์ Y Strong สุรินทร์ปีที่ 2ด้านผู้บริหาร นายประเสริฐสันทอง ได้รับโล่รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปีการศึกษา 2565 จากสมาคมผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย 2. นายประเสริฐสันทองได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 3. นางสาวสิริพรชัยมงคล ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปีการศึกษา 2565 จากสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ด้านครู 1. รางวัลเป็นผู้วิจัยและส่งผลงานวิจัยเข้ารับการคัดสรรเพื่อรับรางวัล ผลงานวิจัยของครุสภาประจำปี 2565 จำนวน 6 รางวัล 2. รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 จำนวน 5 รายการ 3. รางวัลครูผู้สอนดีเด่นการนำเสนอผลงานจัดกิจกรรมนักเรียน Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศจำนวน 3 รางวัล 4. รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขัน AMAT ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รายการคิดเลขเร็ว AMAT สุโดกุบุรีรัมย์ครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2566 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ด้านผู้เรียน 1. นายสรยุทธสุมา ได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาจีน ในการแข่งขันภาษาและวัฒนธรรมจีน แห่งประเทศไทยชิงถ้วยรางวัล สถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ ครั้งที่ 3 และวันสถาปนาขงจื่อทั่วโลก 2. นายสรยุทธสุมา ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศการแข่งขันประกวดสุนทรพจน์และความรู้ภาษาจีนระดับมัธยมศึกษา สะพานสู่ภาษาจีนครั้งที่ 15 3. นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 เหรียญทอง 4 รายการ เหรียญเงิน 1 รายการ และ 4 ในปีการศึกษา 2565 นายสรยุทธสุมา สามารถสอบได้ระดับอุดมศึกษา คณะครุศาสตร์ สาขาการมัธยมศึกษา วิชาเอกภาษาจีน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากการดำเนินงานกิจกรรมที่เป็นเชิงประจักษ์ของโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน หน่วยงานเครือข่ายภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บริหารอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 และยังคงถือปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจนถึงปัจจุบันด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ